สวัสดีครับ จัดเต็มเต็มสต็อกครับ <laughs> ก็ก็สนใจทักมานะครับที่โฆษณาอยู่เนาะโปรโมชั่นฮะคืนกำไรลูกค้านี่คืนจริงนะฮะอ่ารับไปก่อนเลยไหมฮะอ่าของแถม นะครับอ่า loader นะครับอย่างดีนะฮะแล้วก็ลูกบีบีสี่พันนัดหนึ่งถุงแล้วเป้าเอ่อสิบแผ่นนะครับก็พร้อมส่งฟรีนะครับผมสนใจทักมารุ่นนี้ก็เป็น เอ็ม โฟร์ นะฮะ อ่ารุ่นศูนย์สามหกนะฮะนี่ก็มีสองกระบอกเนาะอ่ามาเต็มสต็อกนะฮะเนี่ยสนใจนะราคาไม่แพงครับ สี่พันแปดร้อย ครับผม นะครับพร้อม magazine เนาะแบตเตอรี่ก็ซื้อในราคาประหยัดได้นะครับที่โฆษณาไป สนใจก็ทักมานะครับแถมจริงนะฮะเอาไปเลยนะฮะโปรโมชั่น เราให้จริงนะครับอ่าตัวนี้ก็มาอีกรุ่นครับเป็นศูนย์สามเก้านะครับผม อันนี้ก็เป็นรุ่นที่ไม่ไม่ยาวนะฮะหน้าสั้นจู้เลยนี่ก็น่า สุดยอดครับรุ่นนี้ ราคาก็ไม่สูงฮะ เออก็แถมไปเลยนะครับผม นะครับผมเออ เดี๋ยวกันเนอร์จำราคาไม่ได้ละตอนนี้ ศูนย์สามเก้า รุ่นนี้ อืมไม่แน่ใจเท่าไหร่ โอเคก็ตามนั้นนะฮะแล้วยังไงสอบถามมาแล้วกัน ก็จะไม่สูงมากมายนะฮะโอเคนะฮะ โอเคครับจำไม่ได้จริงโอเคนะครับ อ่าดูลองราคามาอันนี้จะเป็น อ่าศูนย์ศูนย์หก เอ นี่เป็นอาก้านะฮะตัวนี้ ตัวนี้ก็ดูดูกันว่า แถมเราก็เพียบอยู่แล้วราคาค่อยว่ากันสอบถามมาอีกทีนะโอ้โหนี่สวยงามนะเป็นนี่เป็นแมกกาซีนที่เป็นแบบสีสีน้ำตาลนะครับ อันนี้ก็สูงกว่าสีดำหน่อยนะครับผม โอเคนะครับสนใจก็ทักมานะฮะตัวนี้ ครับผมก็ลืมจริงครับ แต่ก็ถ้าลูกค้าเอาจริงเราเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันนะ ราคามาตรฐานนะครับผมเท่า เท่าตามที่ ขายกันนะครับโอเครุ่นนี้เป็นสกอร์นะครับรุ่นนี้ยอดนิยมสีทรายนะครับลุงนอนก็นอนทับแล้วตัวนี้ แปดศูนย์สี่ เอส นะ สวยงามเปล่าอ้าวโอ้โหสุดยอดสกอร์สวยงามมาก นะครับสนใจก็ทักมารุ่นนี้ครับ เอาไปเลยครับ loader ลูกบีบีห้าร้อยนัดเออเลยสี่พันนัด <laughs> ยืนลืมแบบโอ้โหโฆษณาบ่อยอันนี้เป้าสีแผ่นครับสกอร์นะครับผมสีทรายสวยงามมากครับมีสีดำนะสองสีฮะใครสนใจครับทักมาแล้วก็สอบถามสั่งซื้อได้นะครับผมร้านบีกันพะเยาพร้อมบริการนะครับผมโปรโมชั่นคืนกำไรนะครับรีบนะครับจับจอง ช้าหมดนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ